ผมสัมผัสมาพระนักเทศน์เนาะ
อันยองอาเซโย
ส่วนใหญ่ไม่มี
พบกับเซนเนลซังรังแฮโยคลิกเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map หนึ่งมา map จำลองปาเป้านะฮะ เพราะว่า เพราะว่าเราแบบลองเข้าไปเล่นดูแบบงงมากเลยมันคือ map อะไร พอแบบอ๋อที่เคยที่ถ้าใครมีแบบที่ปาเป้าแบบติดฝาผนังอ่ะอาจอาจจะรู้เนาะเพราะว่าฝรั่งเขาชอบเใช่ไหมถ้าถ้าถ้าสำหรับคนไทยนะ ปาโป่ง ปาโป่ง ปาโป่งฮะ ปาโป่งเรียวห้าคนไทยครับปาโป่งอะตำรังวัด
หลายๆอย่างเข้ามาช่วยในการ
ปาโป่งฮะแบบ เคยเคยปาโป่งอยู่นะครั้งหนึ่งอะโอ้โหปาไม่โดน พอแบบหันไปเอ้ามีคนหนึ่งอะปาปาปาแบบได้ตุ๊กตาใช่ไหมแล้วทีนี้ ทีนี้แม่อะเห็นเขาปาเก่งเขาเลยแม่ก็เลยให้เขาอะปาให้ ก็เลยได้ตุ๊กตาก็เลยได้ไอ้นี่ของ ของรางวัลใหญ่มา
แหมพอมีสคริปต์นะพระอาจารย์จะพูดไม่ออกเลย
น่าจะเป็นหมอนเอลซ่า
ชอบแบบประมาณว่าให้
เอลซ่ากับอันนา
ออกมาจากความรู้สึกจริงๆในช่วงนั้นดีกว่า
ถ้าจำไม่ผิดนะ เออยังมีอีกเรื่องหนึ่งถ้าใครเอ่มถ้าใคร
นั้นเลย
สอบเราก็ขอให้
เดี๋ยวพระอาจารย์จะลอง
ขอให้สอบ ขอให้สอบได้คะแนนดีๆนะถ้าใคร
การตั้งกล้อง
สอบเออถ้าใครอยู่มหาลัยก็ขอให้สอบได้เกรด
ญาติโยมทุกท่าน
ได้เกรดดีๆนะ
เห็นต้นไม้
ได้เกรดนิยมดีๆนะ
มี
ถ้าใครสอบ
ผลมี
เอ่มระดับมัธยมก็ขอให้ได้ ได้เกรดดีเหมือนกันนะ
ใจว่าขอให้ผมได้
สำหรับน้องๆคนไหน
เถิดขอให้
เกิดเดือนนี้ก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
เขา
ถ้าถ้าถ้าน้องๆคนไหนสอบก็คอม
ก็จะต้องมีทั้งราก
คอมถ้าน้องๆคนไหนสอบแล้วก็
มีทั้งดอก
ขอให้สอบไปด้วยดีนะ ถ้าใครสอบถ้าน้องๆคนไหนสอบเสร็จก็ขอคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ
ราก
น้องๆคนไหนสอบเสร็จปิดเทอมแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เดี๋ยวจะ มาไลฟ์
คิดว่าเขาจะได้ผลบุญไหม
มาไลฟ์ตอนมาไลฟ์เอ่ม
ไม่ได้ดูแลในองค์
ไลฟ์ช่วงปิดเทอมกับเปิดเทอมนะ
นะเขาอยากให้จิต
ถ้าไม่พูดข้ามความเพลงเราไปเลยในแบบนี้
ไม่ได้เคยนั่งสมาธิไม่สวดมนต์ไม่ไหว้
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ให้ต้นไม้ต้นโน้น
ไป เรารีบอัดคลิปเราจะรีบอัดคลิปแล้วเราจะรีบไปไม่ใช่เลยนะ
เห็นต้นไม้
จะไปนี่จะไปเรียนจะไปหาเว็บเรียนภาษาจีนญี่ปุ่นเกาหลีเพิ่มเติมซะหน่อย
ธรรมะวันนี้ขอให้เราทุกท่านได้สร้าง
เรียนเพิ่มเติมนะฮะ
ให้สำเร็จ และเดี๋ยวผลบุญ จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่เราสร้างเหตุนั้นไว้เอง ขอเจริญพรธรรมะวันนี้หนึ่งคลิปที่พระอาจารย์ทำให้ดูเนี่ยนะพระอาจารย์ก็ มันก็คือใช้ในวิถีชีวิตของเราเนี่ยว่า ในแต่ละวัน
เรียนเพิ่มเติม
พอเสร็จแล้ว
แค่ที่
พอเสร็จแล้วพระอาจารย์ก็จะ
ก็หนูอยากเออทุกคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมต้องเรียนภาษาเพิ่มเติมเพราะว่าเราเรียนไปครึ่งหนึ่งไง
โทรศัพท์
ภาษาจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะ
คือจริงๆพระอาจารย์ก็บรรยายธรรมกับเด็กเนี่ยก่อนที่จะรู้จักกับพระครู
เราเรียนไปครึ่งหนึ่งเราก็แบบ
ทรงวุฒิ
คิดว่าแบบ
มาก่อน
เอิ่ม
แต่บังเอิญเหมือนกับท่านพระครู
ควรไอ้นี่แล้วแหละ
ท่านมาเห็น ท่านมาเห็นพระอาจารย์บรรยายธรรมกับเด็ก
แล้วดังนั้นคน
ที่โรงเรียนตามชนบทนะ
คนที่เราติดตามในบิโก้เขามาแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบอัดคลิปเดี๋ยวเราก็
ท่านก็เล็งเห็น และท่านก็เลยเริ่มสร้าง โรงเรียนใหญ่ขึ้น แล้วก็กับหน่วยงาน
ไปเรียนภาษา
ตัวจังหวัด
จีนสักนิดนึงแล้วก็ไปดูไลฟ์ของไลฟ์คนที่เราติดตามสักนิดนึงแล้วก็ไปเรียน
แล้วท่านเคยมาเป็นการ เป็นการบรรยายธรรมของพระอาจารย์ที่วัด
ภาษาญี่ปุ่นเกาหลีเพิ่มอีกสักสองสามนาที
ตอนนั้นเป็นงานของการอบรมนักเรียนโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ เป็นโรงเรียนใหญ่ลำดับที่สองของจังหวัดตราดนะ ซึ่งพระอาจารย์ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคย ไม่เคยบรรยายธรรมกับเด็กจำนวนเป็นถึงกับ สองพัน คน แต่ท่านพระครูสังฆรักษ์ทรงวุฒิท่านก็ นะท่านก็มาเป็นพระพี่เลี้ยงให้ ก็เหมือนกับเป็น commentator ในยุคนั้นนะนะ ท่านก็จะจดหมดเลยนะวันนี้พระศักดาพูดเฮ้ห้าเยอะไปนะวันนี้
เรามายังอยู่โซน
พูดบทมันยืดเยื้อไปนะ
น้ำค้างแข็งเฮ้ย
วันนี้เวลาเดินขึ้นธรรมาสน์เนี่ย
เฮ้ย แปลกๆนะ
ตัวแข็งไปหน่อย
แปลกๆนะ
เวลาจะนั่งคุกเข่าเดินฝ่าเท้ามัน
น้ำค้างแข็ง <laughs> น้ำค้างแข็ง
มัน ลงเฉียงเฉียงตัวเหมือน
มันแปลกๆนะไอ้น้ำค้างแข็งเนี่ยมันคืออะไรก่อน
ธรรมาสน์ ให้ขึ้น ลิเกอ่ะพอขึ้นปั๊บก็สะบัดเท้าไปข้างหลังเพื่อให้ฝ่าเท้าไปชี้หน้าคน วันนี้ พวกบ้างรอเรือมาเป็นชัดเจนนะอะไร
อันนี้อันนี้คือการเกิดอันนี้เราเกิดใหม่นะฮะ
ท่านก็จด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 แล้วก็ให้พระอาจารย์ไปแก้ไขตามนั้นตามนั้น ซึ่งท่านก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์โดยสายของความเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นพระผู้สวดโดยตรงนะ
ว่าไปนี่ดีกว่า
แต่ท่านเป็นพระที่เห็นแววพระอาจารย์และท่านก็
ว่าไปโลก ว่าไปส่วนแรก
มากกว่า แล้วก็พยายามถ่ายทอดวิชาของท่าน พระอาจารย์จึงนับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ท่านแรกที่ ให้แสงสว่างด้านเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระอาจารย์
แล้วก็วาร์ปมาโซนที่สอง
ท่านทั้งหลาย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะเราเคยรักษาศีลห้ากันไว้ แต่บัดนี้เรามาเป็นบุญเก่า บุญเก่าก็ค่อยๆหมดไปชีวิตรู้สึกจะน่าหวัดไหวรุ่ง ตั้งใจถือศีลเพื่อความปลอดภัยทั้งชาตินี้และภพชาติเบื้องหน้าพร้อมกันบัดนี้
เพื่อนน่าจะรี แน่นอน น่าจะเกิด น่าจะไอ้นี่ไงการเกิดใหม่
เป็นครูสอนตอนพระอาจารย์เรียนประถม
เพื่อนการเพื่อนไอ้นี่การเกิดใหม่สิบสามครั้งแล้ว
เคยที่ชนบท
เราแค่หนึ่ง เราแค่หนึ่งครั้งอยู่
เท่านั้นแหละ
เราเพิ่งเข้ามาเล่นไง
เนี่ย พระอาจารย์ชอบคนที่ ยิ้มเก่งเป็นคนที่ไม่น่างอ อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวก็ได้ว่าครูสุริรัตน์เป็นคนที่ ไม่เคยตีพระอาจารย์ ไม่เคยบิดหยิกสะดือไม่เคยบิดก้นไม่เคยไม่เคยใช้ความรุนแรงคือ คือจะใช้การสอนด้วยเหตุด้วยผลตลอดเลย นะแล้วก็ใช้ ใช้การยิ้มครูเป็นคนยิ้มเก่งงั้นถ้าจะบอกว่าการแจ้งเกิดในเรื่องของอารมณ์วุฒิภาวะอารมณ์ก็ต้องยกให้คุณครูสุริรัตน์เทียมเพื่อนนี่แหละ
อันนี้มันมันจะช้าหน่อย
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ในการควบคุมเด็กๆที่อยู่ในวัยแบบซนๆแบบเราเนี่ยแต่ว่าเขาเขาไม่เคยใช้ความรุนแรงอะไรกับเราเลย นะก็เลยรู้สึกว่าประทับใจคุณครู
เด็กชายจุ๊ครูก็ชอบเรียกเพราะว่าเขาเป็นแบบเด็กยิ้มเก่ง ยิ้มครูทักก็จะยิ้มทักอะไรอย่างนี้ทักกันก็สอนสอน เออเขาจะเป็นเด็กที่ อืมไม่ใช่เด็กเรียนเก่ง
อยู่โซนนี้เราก็ซื้อ
ร้อย แล้วก็
ไอเส้นทางเป็นน้ำเป็นน้ำเงินไปเลยเพราะ
สนใจ สนใจการเรียนแต่จะไม่ได้เป็นเด็กที่แบบว่าเปิดตัวหรือเป็นเด็กอะไรอย่างนี้เขาก็เงียบเงียบนิ่งๆของเขา ตามธรรมชาติ ถ้าสำหรับครูอะจิตวิทยาของครูอะตัวครูอะชอบคุยกับเด็ก คุยกับเด็กคุยทุกคน บางทีเจอกันก็ทักเออเดิน เดินไปเจอคนนี้ก็ทักเขาเล่นอยู่ก็ทักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบางที เราสังเกตเด็กคนนี้เออทำไมเขาดูไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรเขาก็แบบคุยคุยก็จะถามถามไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เออ เอาไว้กับเสียงนั่นนะฮะ
เหมือนกับสิ่งนี้อาจจะเป็นที่ทำให้นักเรียนอะแบบ ชอบคุยกับครู แล้วบางทีอะก็จะเล่าอะไรอะไรถามอะไรอย่างเงี้ย เราถามอะไรเขาก็จะกล้าตอบ ถ้าเรานิ่งเสียงดัง ไปกับเขาเหมือนเขา ธรรมชาติของเด็กอะก็ไม่กลัวแล้วก็ลนลานอ่ะก็กลับไปอะไรแบบ กลับไปกลับไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ หรือก็มีนอกเวลาบ้างที่เรียกเข้ามาส่วนตัว ถ้าเด็กที่เขากลุ่มที่เขาทำได้หมดเราก็ เออโอเคตรงนั้นใจนึกถึงทุกครั้งแล้วก็บางทีอ่ะก็ไม่ได้เข้าไปเม้นไม่ได้อะไรแต่ก็จะเปิดฟังตอนสองทุ่มบางวันก็จะกดแล้วก็ กราบสาธุแต่ไม่เคยไม่เคยเห็น ห่วง
เนาะถึงถึงจะอยู่ไกลกันนะแต่ว่าจริงๆในโลกโซเชียลเนี่ยมันเลยทำให้คนเนี่ย
ใช่
ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องหนึ่งที่พระอาจารย์ได้มาจากคุณครูสุริรัตน์โดยตรงเลยนะ ก็คือเรื่องของ วุฒิภาวะทางอารมณ์ พระอาจารย์เนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะโทสะจริตอยู่นะ เป็นคนค่อนข้างที่จะโกรธง่ายอยู่ แต่ถ้าพระอาจารย์ไม่ได้แจ้งเกิดจากความคิดของพฤติกรรมนิสัยของครูสุริรัตน์แล้วเนี่ย พระอาจารย์เชื่อว่าพระอาจารย์ไปหนักกว่านี้เยอะ สิ่งที่ได้จากครูสุริรัตน์โดยตรง วุฒิภาวะทางอารมณ์ที่รู้ว่า ควรจะระงับยังไง แต่ก็อาจจะมีอารมณ์เสียหลุดไปบ้างอะไรบ้าง แต่พระอาจารย์เชื่อว่า
น่าจะไป
มันไม่ทำ
รอดอยู่นะ
จนเกิด
ไม่ใช่ไปรอดนะปวดแขนตอนเนี้ย
เสียจรรยา หรือว่า ทำให้เสียสมณสารูปต่างๆ อันนี้คือได้มาแบบ ค่อนข้างจะเยอะ
ถึงแม้ว่า จะคุยกับท่าน เมื่อท่านเจอครูทุกครั้งที่ท่านไปที่ไหน แล้วครูไป ท่านจะต้องเห็นครูทุกครั้ง ไม่รู้ว่าเขาจะต้องเห็นทุกครั้ง แล้วก็ต้องมีเวลามาคุยกับครูอ่ะ ครูก็จะบอกว่าโอ้จากเด็กชายตัวเล็กๆที่บอกว่า ผมอยากเป็นครูครับครูแต่ว่าพ่อไม่มีเงินส่งผมเรียนหรอก อืมแต่มาวันนี้ครูภูมิใจมากๆ เพราะว่าพระเนี่ย ได้เป็นครูที่ดีต่อครู
อันนี้ดีกว่าไอ้ <coughs> ไอ้คนแรก
อยากบอกเด็กชายสาราในตอนนั้น ว่าครูสุริรัตน์ ภูมิใจถึงแม้ว่าในวันนั้น เขาจะบอกว่า เขาเป็นเด็กหลังห้อง ซึ่งแต่ครูยังมองเห็นเขา แต่วันนี้เขาไม่ใช่เด็กหลังห้องแล้ว เขาเป็น บุคคลที่มีค่ามากๆสำหรับสังคม ของเรา
ยังไวอ่ะ
ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักของ บุคคลทั้งประเทศ แล้วครูเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศ เป็นทั่วโลก เพราะท่านได้ออกสื่อโซเชียลแล้ว แล้วก็ท่านได้รับเชิญไปต่างประเทศก็บ่อยครั้ง ซึ่งสิ่งนี้ครูประทับใจ มากๆที่ เนี่ยครูได้เคยสอนท่าน เป็นคนหนึ่งที่ได้สอนท่าน
ในฐานะที่ ครูเป็นครูของท่าน ก็ภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้มาก แล้วก็อยากจะให้ทำความดีต่อไป
นี่ดูดิ
นะครับ ช่วยสังคมต่อไป เพราะว่าเด็ก ซึ่ง เป็นอนาคตของชาตินะ
ไม่เอาอ่ะ ยาน้ำน้ำยานำโชค
ก็ คอยท่านอยู่แล้วก็ศรัทธาท่านอยู่
จะเอาน้ำยากันชนะคุณ
ก็เด็กคนไหนที่
เดี๋ยวรอก่อน
เขามีพฤติกรรมที่ไม่ดีแต่ว่า
รอของขวัญอันต่อไป
ท่านก็ได้ขัดเกลาเขาอะนะ และให้คนเป็นคนดีของสังคมต่อไป นะช่วยขอให้ท่านช่วย ช่วยเป็น สร้างเด็กเนาะให้เป็นคนดีของชาติต่อไป นะอยากให้ทำไปเรื่อยๆนะเพราะว่าที่ทำอยู่ ดีแล้ว จงทำดีขึ้นขึ้นต่อต่อไปด้วย
ถ้าจะขอบคุณคุณครูแต่ละท่านเนี่ยนะ คือเหมือนกับ ลูกโซ่ที่คล้องกัน นะครูท่านหนึ่งส่งมาต่อกับครูอีกท่านหนึ่งนะถ้าจะบอกว่าขอบคุณครูสุริรัตน์ก็คือ
น้ำยาพาเวท
ในวัยของความเป็นเด็กเนี่ย
เอาน้ำยาพาเวทมาหนึ่ง
เป็นวัยที่บอบบางมากเป็นเด็กที่เป็นพร้อมที่จะออกนอกลู่นอกทางได้ง่ายที่สุดด้วยความเป็นเด็กชนบทแบบเราๆแบบนี้สภาพแวดล้อมก็ไม่ใช่ว่าจะดีนักหนา นะเราก็ได้จากคุณครูสุริรัตน์และคุณครูที่สอนกับผมทุกๆท่านเนี่ย ในเรื่องของ วุฒิภาวะอารมณ์ และเมื่อวุฒิภาวะอารมณ์ของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ มันไม่นอกลู่นอกทาง อาจารย์สมิวก็รับช่วงต่อในการที่เริ่มเห็นแล้วว่า เด็กคนนี้
น้ำยาพาเวท
พอได้นะเรื่องคำพูดคำจาพอใช้ได้นะ
โอ้ มันที่บอกตรงนี้นี่
นะ entertain คนได้นะ entertain เพื่อนได้นะ
อ๋อบวกไอ้นี
ความจำดีนะสมองดีนะจำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังได้สนุกดีนะ
่
มันก็เกิดจากการที่ครูสุริรัตน์สอนมาเรื่องวุฒิภาวะอารมณ์มันจึงทำให้เรา นะรู้ว่าตอนนี้เราควรจะทำยังไง อาจารย์สมิวรับช่วงต่อก็คือเด็กคนนี้ไม่เก่งวิชาการวิชาการไปไม่ได้วิศวะไม่ได้หมอไม่ได้
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ
ก็ทุ่มเทในมุมของเขานั้นก็
ไปแล้วล่ะบาย
เอาดีเรื่อง เอาดีเรื่องคำพูดก็แล้วกัน นะครูก็ส่ง